เดี๋ยวคุณยายจะยำใส่เหมือนบ้านเรากินกับอะไรนะบีบมะนาว ใบมะกรูด แล้วก็หอมแดง คุณยายทำอาหารเหม็นๆอีกแล้ว อยู่หลังบ้าน นี่ค่ะเรียบร้อยแล้วค่ะแป๊บเดียว คุณยายได้ปลาทูทอดปลาทูเค็มทอด แล้วคุณยายก็จะไปตำน้ำพริกกะปิ ผักบุ้ง ผักสตอ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ นี่ค่ะปลาทูเค็มทอดคุณยาย ปรุงเรียบร้อยมีหอมแดงมีใบมะกรูดแล้วก็ มีพริกแดง อะไรอีกล่ะบีบมะนาวใส่ แล้วคุณยายจะไปตำน้ำพริกกะปิละทีนี้ ตำน้ำพริกกะปิค่ะ ใส่กระเทียม เนี่ยนี่คือกะปิที่คุณยายหมกแล้วนะคะ ใส่เตาอบใส่อบเอาแล้วคุณยายตำน้ำพริกกะปิก็มีมะเขือพวงแช่แข็ง ใส่ผงชูรสนิดนึง ใส่น้ำตาล อยากกินน้ำพริกกะปิรส จัดจ้าน ใส่น้ำมะนาว มะเขือพวง ตำโพดเล็กๆ น้ำสุกค่ะ เดี๋ยวชิมดูก่อน ไม่เปรี้ยวแล้วก็ไม่หวาน เติมน้ำตาล1ช้อน เรียบร้อย เรียบร้อยค่ะ มะเขือชุบแป้งทอดค่ะ กินกับน้ำพริกกะปิ นี่คือมะเขือสีม่วงค่ะมะเขือลูกใหญ่ ทอดกินกับน้ำพริกกะปิ แล้วก็แกงจืดโคเยส อันนี้แกงจืด แกงกระดูกหมู กินกับน้ำพริกกะปิค่ะ สวัสดีค่ะ มาค่ะ มากินข้าวกับคุณยายวันนี้คุณยายมีอาหาร จานเด็ดมาก อันนี้คือเนี่ยน้ำพริกกะปิ ใส่ มะเขือพวง แล้วก็ ปลาทูเค็ม ทอดแล้วก็คุณยายก็บีบมะนาว ใบมะกรูดแล้วก็หอมแดงนี่ค่ะ แล้วก็อันนี้ก็คือมะเขือสีม่วงลูกใหญ่ค่ะคุณยายก็ชุบแป้งทอด แล้วคุณยายก็มีแกงต้มจืด เอาไว้แก้เผ็ด แล้วก็เนี่ยสตอค่ะสตอ มีผักบุ้ง โห อาหารมีแต่อร่อยทั้งนั้นเลยเพื่อนๆมาค่ะ เอาคุณยายตั้งโต๊ะแบบไหนนี่ มาค่ะ เดี๋ยวซดน้ำซุปก่อน น้ำซุปนี้เอาไว้ทีหลังแก้เผ็ด กินอันไหนก่อนเนาะทีนี้เดี๋ยวโอ้ ลืมช้อนกลาง ไม่ใช่อะไรหรอกเพื่อนๆ คุณยายที่คุณยายใช้ช้อนกลางเพราะว่า น้ำพริกกะปิกินยังไงก็ไม่หมดก็เอาไว้วันหน้าอีก จะแช่ตู้เย็นไว้ก็เลยต้องใช้ช้อนกลาง เผ็ด อันนี้สตอค่ะ เผ็ดแต่อร่อย มีมะเขือพวงแช่แข็ง คุณยายซื้อมา ไว้ใส่ น้ำพริกกะปิ โหจัดจ้านเลย มะเขือชุบแป้งทอด ชุบไข่ทอด หมดเด้อไม่เอาบางพโอนเธอเนี่ยมาหกบาย จะไงเจ๊ บอก น้ำพริกกะปิ ปลาทูเค็ม นี่ปลาทูเค็ม บีบมะนาวบีบมะกรูดโอ้ยบีบมะนาว ใบมะกรูด หอมแดงใหญ่ ชุบแป้งทอด มะเขือ อร่อยมาก ผักบุ้ง ผักบุ้ง$6เพื่อนๆแต่ว่าคุณยายซื้อมาเอาก้านมันปลูก จะเอาก้านผักบุ้ง ไปปักชำ อร่อยหมดเลย ต้มกระดูกหมู ไม่ใช่ เอากระดูกหมูมาต้มจืด เผ็ดสตอ เดี๋ยวชิมปลาทูเค็มก่อน เปรี้ยว คุณยายบีบมะนาวใส่เยอะ เผ็ด อันไหนก็อร่อย เอาปลาทูอีก เผ็ด น้ำมูกน้ำตาอีกแล้ว ใส่พริกก็ว่าใส่น้อยแล้วนะแต่ยังเผ็ดอยู่ ผักบุ้งอ่อนมากเลย ทุกปีคุณยายก็จะ ซื้อเขา ซื้อที่ร้านจีน แล้วคุณยายก็มาเอาก้าน ปักชำเหมือนเราปักชำเหมือนเราชำไอ้ โหระพานั่นแหละแมงลัก ก็ได้กินไปนาน แซ่บหลายเด้อมาเด้อมาเด้อ อร่อยที่สุดเลยอาหารบ้านเรา คุณยายเป็นคนชอบผัก ผักทุกชนิด กินได้หมด คาวตองเนี่ยเพื่อนๆเขาบอกว่าคาว แต่คุณยายกินได้ แล้วหอม กลับหอมเหมือน ชะพลู มะเขือ จิ้มเลย ถ้าไม่เผ็ดก็ไม่อร่อยเนาะ พอเผ็ดก็ นี่แหละ น้ำมูกน้ำตา ทั้งอร่อยทั้งเผ็ด กินอันไหนเนาะสตอ ตักน้ำพริกใส่ มะเขือ มีตัวเดียว บินว่อน ขอเติมข้าวอีก มาอร่อยกับคุณยายเด้อ อร่อยสุดๆ น้ำซุปก็เผ็ด พูดผิด น้ำซุปก็ร้อน มะเขือชุบแป้งทอดนี่อร่อยมากเลยค่ะเพื่อนๆชุบไข่ทอด มะเขือก็หวานแล้ว ผสมกับไข่อีก อร่อย แล้วกินเสร็จ จะทำยังไงดีทีนี้ออกไปเดินออกไปวิ่งเหรอ จะทุ่มหนึ่งละ ทำสวนหลังบ้าน จะได้ไม่ต้องนั่งอยู่กับที่ กินข้าวเสร็จ แดดยังมีอยู่ มะเขือพวง ต่อ อิ่มแล้ว ข้าวจานที่สอง ឆ្ងាញ់ទេ បែបងប្អូន ឆ្ងាញ់ខ្លាំង เด้อ ម្ហូបของคุณยาย ตกลงปลาทูทอด คุณยายไม่กินแล้ววันเนี้ย อาหารมีแต่อร่อยทั้งนั้นเลย หยุดก่อนปลาทูทอด เอาไว้กินวันหน้า แล้วเรามาเจอกันคลิปหน้านะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บายบายค่ะ คุณยายจะกินข้าวต่อ เพราะว่าใช้เวลานานมาก อาจจะเป็นเกือบชั่วโมงอะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ